สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการเที่ยวหาเรื่องนั่นเองครับผมกัฟคณาวุฒิครับวันนี้รับบทเป็นพิธีกรหลักนั่นเองครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนป้าจิ๊บฟาร์มครับจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางบัวทองนั่นเองครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษหนึ่งคนนั่นก็คือน้องชบานั่นเอง <laughs> ล้อเล่นครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใครจะเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ครับผมตามไปดูเลยครับโอ้ยใจเย็นไปเร็วไปเร็ว
ยังไงเนี่ยบิดบิดดับคานี้โอ้โหมาอย่างเท่กูนึกว่าจะได้ขับตายหาแล้ว <laughs> แล้วไม่ใช่เบาเลยนะ โอ้โหกราฟเปิดซะหล่อนี่ เจ้าของรายการเปิดเองเออเองไม่รอเลยนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะเจอน้องชบาแล้วใช่ไหม
<laughs> น้องชบาน่ารักมากครับ
นี่เราเข็นมาถึงรับนี่เลยไม่กินด้วยเล่นตัวอีกแหมเจอคนหล่อเล่นตัวด้วยพี่มาเรียนรู้เกษตรอีกแล้ววันนี้
ไม่เอา ครับ
จากที่เราได้ไปเรียนรู้สวนเกษตรมาแล้ววันนี้อีกหนึ่งที่ครับที่นี่คือสวนป้าจิ๊บ
ครับ ใช่ครับผม
ที่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์เดี๋ยวเราไปคุยครับกับเจ้าของสวนของเราคือพี่อ้วนครับผมไป ไปดิเฮ้ยไป
ชบาขอกินก่อน
ไป <laughs> ไปเข็นก่อน แล้วครับเจอแล้วฮะกำลัง พรวนดินนี่เขาเรียกว่าพรวนดินสวัสดีครับผมพี่อ้วนนะฮะเอาเข้าไปใกล้ๆอันนี้พี่อ้วนที่เป็นคนดูแล
สวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ใช่
สวนที่นี่เลยเอาละฮะวันนี้ไหนๆก็เปิดรายการแล้วถามเองเลยอยากรู้อะไรเรื่องของสวนเกษตรน้องกัฟถามเลยครับผม
ได้ครับผมสงสัยครับว่าก่อนที่จะมาเป็นสวนเกษตรอินทรีย์เนี่ยที่นี่มีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนก็เป็นท้องนานะครับเป็นท้องนาแต่ว่าใช่ฮะแต่ว่าป้าจิ๊บเนี่ยเขาอยากจะปลูกผักไว้กินเองผักที่ปลอดภัยผักที่แบบ
ครับ ตรงนี้เนี่ยนะ ครับ
เรากินได้อย่างสนิทใจนะครับแล้วก็พวกไข่พวกทุกอย่างในฟาร์มนี้เป็นอินทรีย์หมดจะไม่เอาสารเคมีมาใช้จะไม่เอาปุ๋ยเคมีมายาฆ่าแมลงอะไรทุกอย่างจะไม่มีเลย
โอ้ ตรงนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่เนี่ยพี่
ทั้งหมดนี่ 2 ไร่เองนะครับ
ที่เราทำขึ้นมา 2 ไร่เอง
ใช่
ทำได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
นี่
ในนี้นี่มีกิจกรรมแบ่งเป็นโซนๆยังไงบ้างครับพี่
จะเป็นโซนเรื่องสัตว์อย่างหนึ่งนะครับก็จะมีตั้งแต่ ควายแพะมาให้น้องให้เด็กๆได้เรียนรู้
น้องชบาตะกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ชอบเลย
ให้รู้
<laughs>
ชอบ
ว่าการจะเข้าใกล้มันเนี่ย มันอันตรายไหมเราสามารถเข้าใกล้มันได้ไหมอย่างเงี้ยครับเข้าไปจับมันให้เด็กมาขี่ควายแล้วก็ให้ไปเรียนรู้เรื่องเป็ดเรื่องไก่นะครับการเลี้ยงไก่อินทรีย์เลี้ยงยังไงไข่ที่ได้มาก็จะเป็นไข่อินทรีย์
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับก็จะปลอดภัย
สรุปไข่ไก่หรือไข่อินทรีครับ
เออ
ไข่ไก่ครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทานเท่าไหร่นี่เอาเรื่องไม่ธรรมดานี่ถูกฝึกมาครับผมเล่นมุกกับพี่ครับถ้าโดนอะไรผมไม่รับผิดชอบ
ครับ
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
นะ ไม่ใช่
แล้วก็เอาผักเอาวัตถุดิบในฟาร์มเนี่ยครับไปปรุงอาหารนะครับปรุงอาหาร้เพื่อทานเองเขาทานเองตั้งแต่หุงข้าวแล้วก็เก็บผักไปเก็บไข่ไปแล้วก็ประกอบอาหารทานเสร็จแล้วรอบบ่ายเนี่ยก็จะมีการทำนาจับปลาจับกบวิถีปัจจัย
โอ
อืม
สี่
โอ้โหนี่เลย
กับกบ
ฟังมาทั้งหมด เดี๋ยวเราให้ลองฮะตั้งแต่เขาเรียกว่าปรุงดิน
ครับผม
อ่า
เก็บผักทำกับข้าวไปเขาเรียกว่าเก็บไข่ด้วย
ครับผม
และเดี๋ยวที่สำคัญวันนี้เราแต่งตัวมาขนาดนี้เดี๋ยวจะให้เราจับกบฮะเคยจับกบเปล่า
เคยไม่เคยดีกว่า ไม่เคยไม่เคย
กบของพี่ตัวขนาดไหน
ตัวไม่ใหญ่ครับตัวประมาณ
ไม่ใหญ่ เท่าฝ่ามือฮะ
ประมาณ ครึ่งโลกว่า
ตัวหนึ่งเหรอครับ
ครับผม
ผมนึกว่าจะตัวมาเท่านี้ที่ผมเห็นนี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับครับตัวประมาณนี้
เอาแล้ววะ เดี๋ยวเราไปแต่ละฐานแต่ละฐาน นี่ขนาดเตรียมมาเลยฮะ
ครับผม
โอ้
อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ซึ่งมีไม่เยอะเลยนะครับมีน้อยมาก
แค่นี้เองอันนี้คืออะไรครับครับ
อันนี้คือ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
กากมะพร้าวเหรอครับ
ถูกและอันนี้คืออะไรครับ
ดินครับ
ไม่ถูกลองดูซิมันเบาจังเลย
ขี้ฮะ
ใช่ไหมครับ
ขี้เปล่า
ขี้ควาย
ขี้ชบาครับ ขี้ชบาใช่
ขี้ชบา ครับ
ขี้ชบาตากแดดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ขี้ก้อนนี้นะฮะ
ชบาตากแห้ง
ขี้ชบาก้อนนี้ครับเดี๋ยวเราเปิดประมูลให้กับน้องชบาของเราน้องครับจับเรียบร้อย
ซึ่งเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งในการปรุงดินนะครับคือขี้ของสัตว์นะครับมูลสัตว์จะเป็นไก่ก็ได้เป็ดก็ได้นะครับแต่นี้วัวนี่จะเยอะหน่อยก็เลย
เฮ้ยแต่ไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็นครับไม่เหม็นตากแดดเดียวครับแดดเดียว
ตากเรียบร้อยแล้ว โหเนี่ยปุ๋ยชั้นดีเลย
ใช่ที่สำคัญถ้าเราจะปรุงดิน ที่เราจะเอามาปรุงเนี่ยครับจะต้องแข็งแบบนี้ จะต้องแห้งแบบนี้ถ้าเอาดินเปียกมาปรุงได้ไหม
ขอลอง
ไม่ได้ผลไม่มันจะคือจุลินทรีย์มันจะซึมได้ไม่ดี
ครับ
แต่ถ้าแข็งแบบนี้ยิ่งก้อนใหญ่ๆแข็งๆโป๊กๆเนี่ยโหยิ่งดีเลยเอาดินใส่ลงไปก่อนเลยนะครับกองไว้ปุ๊บ ตามด้วยขี้วัวเลยนะครับตามด้วยขี้วัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เราขุยมะพร้าวใส่ข้างบน
โอ้หนึ่งดิน
นะครับ ใช
สองขี้วัวหรือขี้มูลสัตว์
่ ใช่ ใช่มูลสัตว์อะไรก็ได้
สามคือกากมะพร้าวเนี่ยครับครับนะมูลสัตว์ไอ้นี่เลยครับกากมะพร้าวเลยครับ
ขุยมะพร้าวนี่ใส่ไปจนมิดเลยนะครับปิดให้หมดเลย ปิด
ปริมาณต้องมีเท่าไหร่ยังไงไหมฮะ
ดิน1ส่วนนะครับแล้วก็ไอ้ขี้วัวเนี่ย1ส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ย2ส่วน
ครับ แค่นี้ต่อพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ ต่อดินสมมุติดินคันรถหนึ่งก็หลักสูตรนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่เลย
ใช่1 1 2
น้องครับครับ
ครับ
ตัวพี่ฝุ่นเต็มไปหมดแล้วฮะ
จากนั้นเราก็เอาน้ำมาใส่
แล้วถ้าเกิดรดน้ำใส่มูลสัตว์อย่างนี้มูลสัตว์มันจะไม่เปียกเหรอครับ
เปียกครับเปียกมันจะละลายครับมันละลายทำให้เกิดจุลินทรีย์ มันจะไหลซึมเอาขุยมะพร้าวลงไปในดินด้วยนะครับมันก็จะแตกตัวเลยเดี๋ยวอีก3วันเนี่ยกองนี้มันก็จะระเบิด
อ่าฮะ ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งบอกเลยขั้นตอนไม่ได้ยาก
ไม่ยากเลย
มีแค่3ขั้นตอนง่ายๆ
ครับใช่
จากนี้แล้วฮะที่จะยากสำหรับน้องกลัฟครับผมเรามีกิจกรรมในการทำอาหาร
อ๋อ ใช่เดี๋ยวทุกคนจะต้อง
น้องผมได้ฝึกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ฝึกมาจากเทปที่แล้วครับ
<laughs>
อร่อยด้วยฝีมือด้วยแต่ครั้งนี้เราจะมาทำแบบง่ายๆไม่ได้ครับ
อ๋อ เออ
รอบนี้พี่ได้เตรียมเขาเรียกว่าอะไรขุนศึกหรือแม้แต่ผู้รู้จริงในเรื่องของเกษตรเขาเรียกว่าทำมานานมาก
ขุนศึก
ครับ
2คนครับนี่เลยฮะกำลังมาแล้วครับผมอยู่ไหนฮะนี่เป็นไงครับ
ครับ
สุดยอด
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ทางนี้โอ้โหแค่นี้ก็ผิดแล้วครับทางนี้ครับผมนี่เป็นไงมาแล้วครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับน้องภูมิครับอันนี้น้องอิมนี่เลยที่ว่าจะมาแข่งขันกับพี่กัฟเป็นไงครับคู่แข่งของน้องกัฟวันนี้
คนนี้เหรอครับ
ได้ไหมฮะหล่อไม่แพ้กัน
สูสีครับ
นี่ <laughs> สูสีสูสีถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องแบ่งทีม พี่ให้เลือกระหว่างน้องอิมกับน้องภูมิใครอยากอยู่พี่กัฟมั่ง
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยรายการได้เตรียมไหมเนี่ย งั้นเอายืนตามนี้เลยกับน้องอิมอยู่กับพี่กัฟโอเคไหมฮะสาวสวยต้องอยู่พี่กัฟส่วนเรามณีเจ็ดแสงเราจะอยู่ด้วยกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ก่อนไหม
ไข่ด้วย
เก็บไข่ก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บ
เก็บไข่ ไหนใครมืออาชีพในการเก็บไข่สองคนนี้ยกมือ
อย่างนี้อ้าว
เอาละเว้ยเฮ้ยไม่ยอมกันแล้วเว้ย
มืออาชีพทั้งคู่
ไม่ยอมกันไม่ยอมกัน โอ้โหนำจริงครับผม เดี๋ยวไม่ต้องแข่งขันลูกใจเย็นโอ้โห
เดี๋ยว ยังลูกยัง
วิ่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ถ้าเราย้อนไปเป็นเด็กได้นี่เราคงจะ ดีใจวิ่งอะไรขนาดนี้นะดังนั้นอันไหนฮะที่เราจะไปทำกับข้าวครับ
นี่ครับไหนภูมิไข่อยู่ไหน
น้องภูมิกับน้อง ไหนมารอนี่เราจะมาแข่งขันพร้อมกันครับว่าเราจะได้กันกี่ใบครับผมเดี๋ยวสอนพี่ว่าเราจะเก็บไข่ยังไงนะฮะ ข้างหน้านี้เลยไหมพร้อมไหม ไปยังอ้าวเริ่มไป โอ้โหไม่รอให้พี่
เหลือให้พี่เขามั่งเหลือให้พี่เขามั่ง
แม่ไก่ยังกกไข่อยู่เลยครับ
นี่ครับล้วงตูดสดๆเลยครับผมให้พี่ครับสอนพี่ครับเก็บหน่อยสิเก็บไก่เก็บไข่ ต้องไล่แม่เขาก่อนเหรอลูกนี่แล้วพี่ครับต้องยกแม่เขาก่อน ยกแม่เขาก่อน โอ้ยกให้เลยอ่ะเฮ้ย สุดยอดอ่ะ เป็นไงฮะ ที่ซื้อกินตลอดนะครับผม
ใช่ครับ
แต่นี่เก็บกินเองนะฮะ
อ้าวนิ้วผมจิ้มขี้ไก่ไปครับ
หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วนะครับจากนี้
ได้เยอะด้วยครับพี่ฝั่งนู้นโกงครับครับเก็บ
ฝั่งนี้จะได้เยอะกว่านะครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
จากนี้ไปเราก็ต้องไปเก็บผักกันต่อนะครับเป็นวัตถุดิบนะครับในการปรุงอาหาร
เนาะเขาโกงเนาะ นี่เลยสวนผักเรา
ใช่นี่วิธีการเก็บผักบุ้ง
นี่น้องผมเพิ่งฝึกมาเรียบร้อยครับ
เราจะต้อง เก็บขึ้นมาทั้งรากด้วยนะครับรากขึ้นมาแบบนี้นะครับ
อันนี้ผมจำได้อยู่
นี่เดี๋ยวนี่พี่กัฟเดี๋ยวพี่กัฟเก็บให้ดูนี่พี่กัฟเก็บให้ดูเก็บน้องอิม พี่กัฟเก็บผักบุ้งต้องยังไงนะเห็นรากไหมครับ
<laughs> ต้องดึงออกมาทั้งรากครับ
นี่
17 วันเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วถ้าเป็นผักบุ้งถ้าเกิน 20 วันไป
ของผมไม่มีราก
เริ่มจะ
เฮ้
<laughs>
ดูน้องเอมดูน้องเอมเป็นไง
อ่า
ใส่ตะกร้าเลยนะครับเก็บอย่างต่ำเนี่ยต้องเก็บคนละ20ต้นนะครับ
อ่ะ เอานับเป็นต้นเลยฮะ
มีรากครับรอบนี้มีราก
เด็กจะได้ทานผักให้หมด
จะอายไหมครับพี่เดี๋ยว ซึ่งทีนี้เราก็เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ล้วนๆ
<laughs> ใช่ครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงทั้งสิ้น
ได้ยังครับครบ20ยังครับใครชนะครับเนี่ย
ของเรายังได้แค่นี้อยู่เลย
วันนี้เราโดนนำมาแล้วนะน้องภูมิ เราจะไม่ยอมพี่กัฟโอ้โหหน้าตาจริงจังมากเลยว่ะเฮ้ย
โอเค
ผมว่าของทีมผมของน้องอิมคนเดียวกันนะ
พอเดี๋ยวกินไม่หมด
ไอพี่ น้องภูมิน้อ
ไป
งภูมิพี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผักบุ้งฟาดหน้าพี่เขาอยู่ตลอดเวลาเลยฮะโอ้โห น้องเอ็มตีไข่ให้พี่กัฟเป็นคนปรุงตีเลยครับผม
เอาเลย
ได้ไข่มาแล้ว ไข่แตก เอาอีกใบหนึ่งเอาไว้นี่ก่อน
นี่ของผม ทีมผมนี่ดูน่าจะ
ใส่เอาสีนะใส่เยอะนะ เอาใส่ไปแล้ว
ใส่ สองฟองใช่ไหมครับ
ต่อฟองเลยครับผม โอ้โห ดูท่าเท โอเคเอาชามไปเก็บเอาชามไปเก็บ
ทุกคนต้องผ่านการทำกับข้าวเองนะครับ
ครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าให้น้องๆได้มาเรียนรู้นะพี่เนาะ
ครับ
เอาละฮะครับทำหมดครับผม น้องภูมิใส่เองเลยครับ น้องภูมิลองไฟด้วยนะ
ให้พี่กัสให้พี่กัสให้พี่กัส
ใส่เลยผู้
ใส่เลยภูมิ
ไปให้
ช่างเป็นสุภาพบุรุษมากครับผม
นี่
พี่กลัวไม่ใช่อะไรหรอกพี่กลัว
เฮ้ย
นั่น เดี๋ยวสิ
ตรงนี้มันอาจจะเลอะเทอะไปหน่อยนะฮะรู้สึกผักเผือกกระจงกระจาย อ้าว
พอยังครับ
พอแล้วครับ
ทำไมมันน้อยจัง
เมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นเก็บไว้เยอะทำไมมันมีแค่เนี้ยไม่งั้นมันหกอยู่นี่ครับผมโอ้ถึงเวลาแล้ว
ครับ
เราจะมาเขาเรียกว่าตัดสินเอาคนกลางแล้วกันอย่างพี่อ้วน
ได้ครับ
<laughs> ว่าจะผ่านไหมเอาผักบุ้งก่อนพี่
ผักบุ้งก่อนเลยโอ้ยท่า
ทีมเราได้อยู่แล้ว
ทางน่าจะอร่อยมาก
เป็นไงฮะนิ่มแข็งกรอบ
ต้องบอกว่าเยี่ยมมากกรอบมาก
อ้าวเป็นไง
กรอบมาก
ดูตา
ทางนี้จะอร่อยกว่ารสชาติดีกว่านะครับ
ทำได้ เป็นไงจับแล้วรสชาติหนึ่งแดงแล้วจับมือไป เบาๆเบาๆเอาเข้าซอกเข้าซอกเข้าซอกโอเคเอาต่อไปไข่เจียวครับผม
โอเค ไข่เจียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาชนะไข่
เราได้1 คะแนนแล้วฮะ
โอ้โห
เอาแล้วเว้ย เรานำแล้วนะ
ถ้าไข่เจียวต้องฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้โอ้โห
โอ้โห
ฝั่งนี้รสชาติดีกว่านะครับ
แม่ นี่ถือว่าเสมอ
เสมอกันนะครับ
แต่ยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ยังครับยังเดี๋ยวเรา เติมพลังกันก่อนนิดนึงคงไปทำภารกิจที่มัน
สุดหินสุดโหด
หนัก ใช่ใช่
เขาบอกว่าจะจับปลาจับกบใช่ไหม
จับปลาจับกบนะครับ
โอ้ โหนี่โหดมากครับนี่โหดมากครับนี่จับกบให้มากันเลยครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรา
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนนะครับไปทานข้าวก่อน
เติมพลังก่อนนะกินข้าวก่อนนี่ฮะจะตีกันแล้วครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับผลเสมอไปก่อนแล้วครับผม
ไป
เรากินเถอะหิวแล้วอัน
หิวมากครับ
ไหนอร่อยนะพี่
อันนี้ครับอร่อยอร่อย
โอเค อย่ามาแย่งนะอันนี้ไม่ให้แล้วไปเราไปกินข้าวก่อน
อันนี้ผมไข่เจียว
โอเค
ฝั่งผม
ไป
ไม่รู้เมื่อไรที่เธอจะมองมาที่ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรเธอจึงไม่เห็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างพร้อมจะคว้าเธอมาทุกๆทาง ฉันไม่ยอมไม่เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตามฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉันจะไม่ยอมให้ใครได้รับเธอเลย ก็เพราะว่าเธอคือคนคนนั้นที่ฉันต้องการจะครอบครอง